ช่วงนิทานสอนใจ
ณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งยังมีวัวตัวหนึ่งเดินหาอาหารกินอยู่ในทุ่งนาที่มีน้ำเจิ่งนองและมีหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเจ้าวัวก็ค่อยๆเล็มหญ้าไปเรื่อยๆและที่ทุ่งนาแห่งนี้เองก็ยังมีลูกอึ่งอ่างหลายตัวกำลังเล่นน้ำอยู่อย่างเพลิดเพลิน ระหว่างที่วัวเดินเล็มหญ้ากินวัวตัวนั้นก็เดินไปเหยียบถูกลูกอึ่งอ่างตายเกือบหมด โดยที่มันไม่ได้เจตนาเพราะวัวมองไม่เห็นลูกอึ่งอ่างซึ่งตัวเล็กมาก อย่างไรก็ตามมีลูกอึ่งอ่างตัวหนึ่งรอดตายมาได้มันตกใจมากและกระโดดหนีอย่างรวดเร็ว มันจึงรีบไปหาแม่ของมันและร้องบอกว่า
<laughs> โอ้โหแม่จ๋าแม่จ๋าขณะที่พวกเรากำลังเล่นกันอยู่มีสัตว์ตัวใหญ่โตมหึมาตัวหนึ่งนะเดินมาเหยียบพวกเราอะตายไปเกือบหมดเลย
ลูกอึ่งอ่างเล่า ตัวมันใหญ่มากเหรอลูก แม่อึ่งอ่างถาม
มันตัวใหญ่มากเลยครับแม่
ลูกอึ่งอ่างเล่าพร้อมกับทำท่ากางแขนออกเพื่อให้เห็นว่าใหญ่แค่ไหน ใหญ่ขนาดนี้ได้ไหมลูก แม่อึ่งอ่างย้ำพร้อมกับพองตัวออก
ตัวมันใหญ่กว่านี้อีกครับแม่
ลูกอึ่งอ่างตอบ งั้น ใหญ่ขนาดนี้ได้ไหมลูก ว่าแล้วแม่อึ่งอ่างก็พองตัวให้โตขึ้นอีก
ขนาดนี้ยังไม่ถึงครึ่งของตัวมันเลยอะแม่
ลูกอึ่งอ่างบรรยายแม่อึ่งอ่างนึกโมโหจึงพูดว่า เอา แม่จะพองตัวให้โตกว่านี้อีก แล้วมันก็พยายามพองตัวขึ้นอีก ลูกอึ่งอ่างเห็นแล้วก็ส่ายหัวพูดว่า
มันตัวโตกว่านี้อีกอะแม่
แม่อึ่งอ่างจึงพยายามพองตัวไปเรื่อยๆให้โตที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ ตัวโตแค่นี้ใช่ไหมลูก แม่อึ่งอ่างถามอีกขณะเดียวกันมันก็พองตัวออกไปอีก
ขนาดนี้ก็ยังเล็กกว่าตัวมันอีกเยอะเลยครับแม่
ลูกอึ่งอ่างพูดพร้อมทำท่าทางให้ดูอีกแม่อึ่งอ่างยิ่งรู้สึกโมโหมากขึ้นจึงพูดว่า งั้นคราวนี้แม่จะพองตัวให้โตกว่านี้อีกรับรอง ต้องตัวเท่ามันแน่ๆแล้วมันก็พยายามพองตัวขึ้นอีกลูกอึ่งอ่างเห็นแล้วก็ส่ายหัวแม่อึ่งอ่างจึงพยายามพองตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้โตที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ พลันก็มีเสียงดังขึ้น แล้วแม่อึ่งอ่างก็ล้มตึงไปเพราะท้องแตกตายนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะทำการสิ่งใดต้องรู้จักประมาณตัวเอง